สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ The Alley ถนนรามอินทรานะครับ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทรานะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันฝนตกหนักเลยคุณผู้ชม แล้วพอมาถึงนะครับ วันนี้เป็นบริเวณที่เปิดใหม่นะครับ ด้านหน้าจะมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ข้างในก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะแบบนี้เลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ร้านอาหารสไตล์เกาหลี หรือจะเป็นอาหารฝรั่งนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมาย บรรยากาศดีมากๆ คุณผู้ชม นี่เขียงนะครับ บรรยากาศข้างในนี่อื้อหือ กลิ่นนี่หอมพวยพุ่งออกมาเลยทีเดียวนะครับ แล้วยังจะมีร้านขนมนะครับ ที่เป็นขนมของเกาหลีนะคุณผู้ชมนี่เลย มากมายอยู่ข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างๆจะเปิดเข้าไปเลือกซื้อออกมาฝากนะครับ แล้วเราก็จะเดินผ่านไปจากจุดนี้นะครับ เป้าหมายของเรานะครับจะอยู่ที่ร้านสุกี้ตีน้อยนะครับ อันนี้ร้านยานะครับ แล้วตรงมาตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟคาเฟ่นะครับ สวยหรูดูดีมากนะครับคุณผู้ชม มองเข้าไปข้างในนี่โอ้โหเลิศหรูอลังการนะครับ และนี่จะเป็นร้านขนมนะครับ เป็นสีเหลืองเด่นเชียวนะครับ เลยจากร้านขนมไปก็จะเป็นสุกี้ตีน้อยนะครับ นี่เลย สาขานี้บอกเลยว่าใหญ่มากนะครับ มีเฟรนช์ฟราย มีนักเก็ตให้ชิมด้วยนะครับ ก่อนที่จะทานสุกี้ตีน้อยนะครับ สุกี้ตีน้อยบริเวณนี้เป็นทางเข้านะคุณผู้ชม ที่นั่งทานอยู่ด้านบนนะครับ กินพื้นที่หนึ่งอาคารเลยนะครับ เป็นด้านบน นี่นะครับคุณผู้ชมดูนะครับ ฝนตกคุณผู้ชม อยู่ๆก็มาฝนตกนะ ตอนกลางวันนี้แดดแรงมากเลยอยู่ๆพอออกเดินทางปุ๊บฝนตกเลยนะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรนะครับ เราก็ยังเดินเที่ยวกันต่อไปนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดร้านขนมของน้องแมว น้องหมานะครับ ด้านในนี่เป็นสารพัดยี่ห้อเลยนะครับ ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มันจะมีต้นหญ้านะครับ มีต้นข้าวอ่อนด้วยนะ ข้างนอกก็จะเป็นประเภทกรงนะครับ ด้านในนี้อลังการมาก ไม่ไม่คิดว่าผลิตภัณฑ์ของน้องหมาน้องแมวนี่จะเยอะมากขนาดนี้นะคุณผู้ชม วันนี้เรายังไม่ได้เดินเข้าไปด้านในนะครับ แค่แอบมาส่องๆด้านหน้าก่อนนะครับคุณผู้ชม ใครว่างๆแวะมานะครับ รับรองว่าคุณจะต้องติดใจกับร้านที่อยู่ในห้างแห่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ร้านเขากว้างมากนะคุณผู้ชม เนี่ย โอ้โห ถ้าเข้าไปนี่คงเพลิดเพลินมากนะกับการเลือกซื้อสินค้าของเขานะคุณผู้ชม ยังครับ ยังไม่เสร็จ ยังเดินต่อไปฝนยังตกอยู่พรำๆอยู่นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นร้านเบเกอรี่นะครับ ซึ่งวันนี้ ร้านเบเกอรี่น่าจะปิดนะครับวันนี้เนาะดูเงียบๆข้างในไม่มีคนเข้าไปนะครับ เป็นร้านเบเกอรี่ที่ใหญ่มากคุณผู้ชมเนี่ยสวยมากด้วย อาคารนี้ทั้งอาคารเลยนะครับก็จะเป็นของเขาเลยนะครับคุณผู้ชม เราก็ยังเดินกันออกมาเดินออกมาฝนก็ยังตกปรอยๆกันอยู่นี่นะข้างล่างนะครับก็จะมีน้ำเดินแฉะๆนิดนึงแต่ก็อยากรู้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตั้งแต่พอเขาสร้างมาเนี่ยเรายังไม่เคยเดินเข้ามาเลยนะครับ Smile Cooking Club นะครับอ้อร้านเปิดอยู่นะคุณผู้ชม ขออภัยด้วยเดี๋ยวว่างๆจะมานั่งทานนะครับเราจะบอกว่ามันอร่อยขนาดไหนตรงนี้จะเป็น คลินิกนะครับเสริมความงามของคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับและด้านในก็จะเป็นที่จอดรถกว้างมากจุดนี้ยังเป็นอาคารว่างอยู่นะครับมาเปิดร้านกันได้นะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นไข่หวานบ้านซูชินะครับร้านนี้ขายดีมากๆรสชาติอร่อยสุดๆนะครับขายดีมากๆเคยออกรายการด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแวะกันอีกทีหนึ่งเนาะ กลับมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับร้านเมื่อสักครู่นี้นะครับที่บอกว่าเป็นร้านขนมของน้องหมาน้องแมวนะครับ เนี่ยโอ้โหกลืนน้ำลายเลยทีเดียว ร้านเขาใหญ่มากนะครับ ยังไม่พอคุณผู้ชมเดินไปเดินไปเดินไป ฝนมันก็ยังพรำๆอยู่เนาะเออก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของการท่องเที่ยวนะครับเนี่ยก็มาเจอร้านแว่นท็อปเจริญนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านหันหน้าชนกันกับอาคารอาคารเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งตึกนี้เนี่ยข้างบนก็จะเอ่อมีร้านต่างๆด้วยแต่ว่าช่วงนี้ร้านก็ยังไม่เต็มดีนะครับเพราะว่าที่นี่คือเปิดใหม่มากๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดู ทิวทัศน์ของสุกี้ตี๋น้อยนะคุณผู้ชมสีแดงๆนี่คือจะเป็นจุดที่เป็นจุดร้านเดินเข้านะครับแล้วคุณผู้ชมจะดูชั้นสองนะครับยาวจากฝั่งนี้นะครับยาวไปจนสุดฝั่งนู้นเลยชั้นบนนะครับคุณผู้ชมกินพื้นที่ทั้งอาคารเลยนะครับสุกี้ตี๋น้อยแต่คนก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ร้านกาแฟ อินทนินนะครับยังตอบโจทย์ นะครับให้กับทุกคนไม่ว่าด้านหน้าจะเป็นสตาร์บัคนะครับแต่ว่าอินทนินนั้นก็ยังเป็นที่ยอมรับนะครับเป็นกาแฟที่อร่อยสำหรับทุกคนอยู่นะครับ แล้วเราก็พาเดินมาด้านหน้านะจะมีปั๊มนะคุณผู้ชมปั๊มบางจาก ข้างหน้าปั๊มก็ยังเป็นร้านนะครับ ซึ่ง เอ่อมีอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเห็นตึกสีขาวๆนะไหมครับ สตาร์บัคครับคุณผู้ชม ร้านกาแฟทั้งอาคารนะครับ ขายกาแฟนะครับ อ่า ใครๆก็รู้จักเนาะ สตาร์บัคเนาะ ก็ไปนั่งทานไปนั่งทำงานนะ ก็จะมีโต๊ะทำงานมีมุมสบายๆนะครับ ก็ไปนั่งกันได้เนาะ นั่นเนี่ยนะครับ ก็จะมีด้านล่างเนาะ ก็จะมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ และมีร้านอาหารมากมายเลยเรียงรายกันอยู่ เนี่ยครับคุณผู้ชม มันตื่นตาตื่นใจมาก มัน Amazing มากว่าทำไม ทำไมนะคุณผู้ชม สุกี้ตี๋น้อยเนาะ ร้านเขาถึงกว้างใหญ่ขนาดนี้นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูตึกนี้นะครับ ทั้งตึกเลยนะครับ ที่เป็นชั้นสอง สุกี้ตี๋น้อยทั้งหมดเลย เออ ว่าแล้วก็ วันนี้ไม่พลาดนะ สุกี้ตี๋น้อยที่สาขานี้นะคุณผู้ชม แวะมาได้นะครับคุณผู้ชม ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทรานะครับ เอ่อ เพราะถ้าขับรถมาจากทาง เอ่อ ถนนรามอินทรานะครับ มุ่งหน้าที่จะมามีนบุรีนะครับ ก็จะเจอโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับ อยู่ตรงกันข้ามอยู่ทางด้านซ้ายมือเลี้ยวมาเลยคุณผู้ชม นี่คือความอลังการของบันไดนะครับ ของสุกี้ตี๋น้อยนะคุณผู้ชม ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห สวยงามอลังการสะอาดสะอ้านกว้างใหญ่นะครับ เนี่ยเขาก็จะประดับไปด้วยกระจกนะครับ มันก็จะสะท้อนแสงให้เห็นความสวยงาม มองลงไปข้างล่างวืดนะคุณผู้ชม ตอนนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อีกสักครู่เนี่ยทยอยมา นี่คือความสวยงาม นี่คือความพีค คือความอาร์ตนะครับ ที่ได้จัดแต่ง อ่ะ คุณผู้ชม กล้องมันตกลงไปก็ยังจะถ่ายพื้นเนาะ อ่ะ เดินเข้าไป เดินเข้าไป คุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศของสุกี้ตี๋น้อยนะครับ อาหารก็จะประมาณนี้เลย เตาไม่เต็มนะก็ไม่ได้หยุดเติมนะครับคุณผู้ชม สินค้าคุณภาพนะครับ อาหารวัตถุดิบที่คุณภาพนี่นะครับ ที่นี่สาขานี้แจ่มมากๆนะครับ ก็จะมี เฟรนช์ฟราย มีนักเก็ตนะครับ ให้รับประทานด้วยนะครับ ซึ่งสาขาอื่นยังไม่เจอนะคุณผู้ชม และที่แน่นอนก็คือส่ง รายการอาหารด้วยเจ้าแมวเหมียวนะครับ หุ่นยนต์แมวเหมียวนั่นเอง หุ่นยนต์แมวเหมียวนี่น่ารักมากๆ พูดก็เก่งนะครับ จะเดินไปไหนมาไหนก็จะบอกขอ ขอทางเดินหน่อยค่ะ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ อย่าลืมมากันให้ได้นะครับ สวัสดีครับ